สวัสดีค่ะ อุ๊บแบดมินตันฟันทุกเทคนิคบอกแค่ดีๆที่มารับใช้เพื่อนๆที่รักการตีแบดทุกคนมาอีกแล้ววันนี้เนี่ยอุ๊จะมาพูดในเรื่องของรับลูกตบทำยังไง โอเคค่ะ รู้ไหมทำไมเพื่อนๆเนี่ยถึงรับลูกตบกันไม่ได้ค่ะไม่ใช่เฉพาะเพื่อนๆค่ะอุ๊เองเนี่ยก็ต้องยอมรับด้วยความสัตย์จริงเลยค่ะว่าก็รับไม่ได้เหมือนกันค่ะ ใช่ไหมลูกมันเร็วบางทีเราก็รับไม่ได้ถูกไหมคะแต่เราทุกคนเนี่ยสามารถฝึกฝน ให้สามารถรับลูกแบดได้ดีแล้วก็คล่องได้นะคะวันนี้อุก็เลยจะมาบอกเทคนิคดีๆให้เพื่อนๆรู้ค่ะทีนี้เพื่อนๆค่อยๆฟังตามอุไปเรื่อยนะคะลูกตบ 1จะเป็นลูกที่เร็วถูกไหมคะ2จะเป็นลูกที่กดจิกพื้นใช่ไหมคะ ถ้าเจอ2ประเด็นนี้แล้วเนี่ยลูกเร็วเนี่ย1เลยเพื่อนๆต้องมีตาที่ไวมากอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปฝึกสายตาถูกไหมคะเพื่อเห็นตูดลูกแบดได้ไวเนาะอันนี้ต้องไปฝึก 2ลูกแบดที่ไว จะตกจิกพื้นใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีขากับแขน ที่ support ทิศทางลูกนั้นให้ได้ค่ะ วิธีการมาแล้วโอเคในการรับลูกตบเนี่ย อุขออนุญาตนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยกางขาสองข้างเลยซ้ายกับขวานะคะ พอดิบพอดีอย่ากว้างเกินนะคะเอาแบบพอดีตัวเนาะและก็ย่อตัวลงนิดนึงนะคะเพราะว่าลูกแบดของเราเนี่ยจะทิ้งลงต่ำ ไม่ว่าลูกแบดจะมาทางซ้ายหรือทางขวาที่ต่ำเพื่อนๆย่อเข่านิดนึงพร้อมเตรียมตัวรับนะคะอย่างแรกขาได้แล้วนะทีนี้ มาถึงแขนบ้างค่ะความลับของการใช้แขนรับลูกตบเนี่ย อูบอกเลยนะคะเพื่อนๆจำสิ่งที่อูพูดไว้ดีๆนะคะ ปกติลูกแบดมาทางซ้ายเพื่อนๆก็จะรับด้วยแบ็คแฮนด์ใช่ไหมคะนิ้วโป้งลูกแบดมาทางขวาเพื่อนๆก็จะรับด้วยโฟร์แฮนด์นิ้วชี้ใช่ไหมคะรู้ไหม นิ้วชี้กับนิ้วโป้งเนี่ยนิ้วไหนทรงพลังมากกว่ากันและนิ้วไหนสามารถรับลูกได้เร็วมากกว่ากัน คำตอบก็คือเพื่อนๆไม่ต้องตอบเลยเดี๋ยวอูตอบให้เลยนิ้วโป้งค่ะเพื่อนๆเพราะว่าอะไร ความสั้นกลมของนิ้วโป้งเนี่ยมันแป๊บเดียวกดปั้งเดียวกระแทกดีกว่าความยาวของนิ้วชี้ถูกไหมคะแรงมันกระจายเนาะนั่นแปลว่าความลับของการรับลูกตบเนี่ยไม่ว่าลูกแบดจะมาทางซ้ายหรือจะมาทางขวา อุเรียนบอกเพื่อนๆที่ฟังอยู่ณที่นี้นะคะใช้นิ้วโป้ง โอเคไหมคะรับลูกแบดที่นี่เพื่อนๆถามอูว่าเอ้าแล้วทำยังไงอ่ะอูโอเคเพื่อนๆจับไม้แบดเป็นแบ็คแฮนด์ได้เลยค่ะแล้วก็นิ้วโป้งยืดๆเลยสบายๆหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองเช็คดูก่อนว่าเพื่อนๆกดนิ้วโป้งได้ไหมลองค่อยๆกดดูปั๊บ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 กดได้ไหมโอเคนิ้วโป้งแข็งแรงทีนี้ ลองรับลูกย่อขาก่อนนะเอานิ้วโป้งแล้วก็ไม้แบตจับแบ็คแฮนด์นะลองก้าวขาขวาไปทางซ้ายแล้วก็ลองกดนิ้วโป้งสิ รับได้เว้ย ลองมาทางขวาบ้างสิทางขวาต้องฝึกนะ และรับเป็นนิ้วโป้งดูสิมันจะเหมือนกับว่าบิดนิดนึงเอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนเวลาลูกมาทางซ้ายอันนี้นิ้วโป้งได้อยู่แล้วแต่ลูกมาทางขวาเพื่อนๆม้วนนิดนึงเนาะจับม้วนนิดนึงแล้วก็ดีดนิ้วโป้งโอเคไหมไปฝึกกันก่อนนะทีนี้ไปต่อเลยไปต่อเลยไม่รอช้าค่ะในการรับลูกตบเนี่ยอูให้อยู่3แบบเลยก็คือเวลาเพื่อนๆที่เขาตบ มาแบบแรงแล้วก็จิกใช่ไหมอย่างแรกที่อูจะให้ก็คือให้เพื่อนๆนะคะรับลูก โดยการยกลูกขึ้นไปเลยค่ะวิธีการยกลูกเนี่ยวิธีการยกลูกที่เพื่อนๆใช้เนี่ยหนึ่งนะ ใช้นิ้วโป้งส่งแรง2ใช้ข้อมือส่งแรง3ใช้ข้อศอกส่งแรงและสุดท้าย4ใช้หัวไหล่ยกขึ้นไปเลยส่งแรงเพื่อ ดันรับลูกตบให้พุ่งขึ้นไปข้างบนเลยค่ะเอาใหม่นะพอลูกตกลงมาข้างล่างใช่ไหมคะ ซ้ายขวาขนานกันงอเล็กน้อยทิ้งแขนลงไปข้างล่างจับเป็นแบ็คแฮนด์นะคะนิ้วโป้งเตรียมตัวจะดีดนะ1 2 3โป้งข้อมือข้อศอกและหัวไหล่ยกไปทีเดียวนะคะ4ขุมพลังนะเพื่อนๆนะลองไปฝึกดูทีเดียวเลยปั้งเดียวแล้วลูกเนี่ยจะลอยโด่งมากเลยนะคะโอเคไหมในการรับในรูปแบบแรกนะคะรูปแบบ2ก็คือเป็นการรับลูกที่ turn ไปขนานกับเน็ตเลยทีนี้วิธีการเนี่ยจะคล้ายๆอันแรกเลยแต่เพียงแค่ว่าเราเนี่ยจะไม่ใช่หัวไหล่ยกขึ้นค่ะเราจะใช้เพียงแค่โป้ง ข้อมือและดันไปข้างหน้าด้วยข้อศอกค่ะเน้นข้อศอกเป็นหลักนะเพื่อนๆลูกมาปุ๊บจัดเลยไปดอกหนึ่งลูกแบดของเราเนี่ยก็จะขนานกับ เน็ตเลยทีนี้อย่างสุดท้าย อีกอันนึงคือจับไม้เบาๆค่ะไม่ต้องทำอะไรเพราะลูกแบดมาปั้งเดียวใช่ไหมเราจะเรียกว่าเราจะแบบเหมือนการบล็อกอะค่ะ แตะไปนิดนึงทัชไปนิดนึงแค่นี้เองลูกแบดจากที่มันแรงๆเนี่ยก็จะกระดอนไปแบบง่ายๆเลยค่ะ3วิธีนะเพื่อนๆโอเคไหม โอเคอูจะสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะในการรับลูกตบเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยว่าเพื่อนๆจะรับไม่ได้นะคะแต่หนึ่งเพื่อนๆต้องไปฝึกสายตาดูลูกก่อนให้เร็วพอ2เพื่อนๆต้องเข้าใจว่านิ้วโป้งเนี่ยเร็วกว่านิ้วชี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยไปฝึกใช้นิ้วโป้งรับลูกแบดทางด้านซ้ายตรงกลางแล้วก็ขวามือนะคะโอเคไหม และ 3 มีเทคนิคการรับอยู่ 3 รูปแบบก็คือ เราจะส่งพลังจากมีนิ้วโป้ง มีข้อมือ มีข้อศอกและยกหัวไหล่คือการ รับลูกตบยกลูกลอยขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราจะรับลูกตบที่เลียดเน็ต เราจะไม่ใช้หัวไหล่ยกนะคะ เราจะหยุดเพียงแค่โฟกัสแค่ข้อศอกเนาะ และผลักข้อศอกไปข้างหน้าเลย จะได้ลูกเลียดเน็ตแล้วนะคะ และสุดท้ายก็คือบล็อกไม่ต้องใช้เลยค่ะ ชิวๆลูกมาปุ๊บแตะลูกแตะลูกแตะลูกลูกก็จะสวยนะคะ โอ้โห คลิปนี้อุขออนุญาตพูดยาวนิดนึงนะคะ ต้องขอประทานอภัยด้วยค่ะ กลัวเพื่อนจะทำไม่ได้นะคะ แต่เชื่อเหลือเกินค่ะ ว่าเพื่อนทำได้แน่นอน โอเค วันนี้อุขออนุญาตไปก่อนนะคะ บาย แล้วก็ขอขอบคุณผู้ที่ติดตามเพิ่มขึ้นเลยนะคะ เพิ่มขึ้นเยอะๆ จะได้ไปเก่งแบดกันทุกคนเลย ไปของจริงแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ